สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจ จำกัดมหาชน
มาต่อที่เรื่องของเศรษฐกิจกันบ้างครับยังมีประเด็นที่น่าสนใจครับวันนี้กระทรวงพาณิชย์มีการนะฮะแถลงเรื่องกับเกี่ยวกับเงินเฟ้อครับในเดือนสิงหาคมครับบอกว่าในเดือนสิงหาคมเนี่ยมีเงินเฟ้อที่ขยายตัวเล็กน้อยครับซึ่งเป็นผลมาจากราคาสินค้าในกลุ่มพลังงานส่วนกลุ่มอาหารเนี่ยยังคงทรงตัวครับขณะที่ไทยเนี่ยอยู่ในอันดับห้าของอาเซียนนะมีอัตราเงินเฟ้อที่ค่อนข้างต่ำครับวันนี้ครับนายพูนพงษ์นยนาภากรครับผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าหรือสนคนะครับเปิดเผยนะครับว่าดัชนีราคาผู้บริโภคของไทยครับหรือเงินเฟ้อฮะเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับสูงขึ้นร้อยละ ศูนย์จุดแปดแปด ครับเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนซึ่งเพิ่มขึ้นเล็กน้อยจากร้อยละ ศูนย์จุดสามแปด ในเดือนกรกฎาคมครับตามการสูงขึ้นของสินค้าในกลุ่มของสินค้าพลังงานฮะขณะที่นะครับกลุ่มอาหารสดราคาทรงตัวส่วนเนื้อสัตว์และเครื่องประกอบอาหารนะครับราคาลดลงครับส่งผลให้สินค้าในหมวดอาหารและเครื่องดื่มไม่มีแอลกอฮอล์ราคาโดยรวมชะลอตัวอย่างต่อเนื่องครับเมื่อเทียบกับต่างประเทศแล้วนะฮะพบว่าอัตราเงินเฟ้อของหลายประเทศมีแนวโน้มชะลอตัวลงเช่นกันครับยกเว้นบางประเทศที่ประสบปัญหาภัยแล้งและสภาพอากาศแปรปรวนครับอาทิอินเดียครับที่มีอัตราเงินเฟ้อสูงนะครับค่อนข้างมากทั้งนี้ฮะอัตราเงินเฟ้อต่อทั่วไปของไทยนะครับอยู่ในกลุ่มประเทศที่มีอัตราเงินเฟ้อต่ำและยังคงต่ำสุดในอาเซียนครับต่อเนื่องเป็นเดือนที่ห้าติดต่อกันครับนี่ก็ถือเป็นเขาเรียกว่าถือว่าเศรษฐกิจเรายังอยู่ในระดับที่มีเสถียรภาพนะฮะเพราะว่าเงินเฟ้อค่อนข้างต่ำนะครับแล้วก็ จี ดี พี ยังมีการขยายตัวดีนะครับซึ่งหลายสำนักเนี่ยก็มีการคาดการณ์ที่ระดับที่ สองจุดห้า ถึง สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ